มาทำแครนเบอรี่แคนดี้กันจ้า ส่วนผสมนะคะก็จะมีทั้งหมด 4 อย่างด้วยกัน แครนเบอรี่ น้ำส้ม แล้วก็มีน้ำสไปรท์น้ำตาลไอซิ่งนะ เดี๋ยวเราไปล้างแครนเบอรี่กันก่อนนะคะ เทลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน เทแครนเบอรี่ของเราลงไปค่ะ ปิดฝาเดี๋ยวเราเอาไปแช่ในตู้เย็นไว้1คืน แช่ช่องธรรมดานะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเคลือบน้ำตาลไอซิ่งแล้วก็อบกัน เทน้ำออกนะคะ นี่คือแครนเบอรี่ที่แช่ไว้1คืนนะคะ เทน้ำตาลไอซิ่งลงไปในหม้อนะคะ เขย่า กล้ามขึ้นกันแล้วแหละเคลือบเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปอบไล่ความชื้นให้ไอซิ่งที่เคลือบเนี่ยแห้งนะคะทุกคน กระจายให้ทั่วกัน เวลาครบ7นาทีแล้วนะคะ นี่ เอาแครนเบอรี่แคนดี้ไปแช่ตู้เย็นมาแล้ว1คืน เดี๋ยวมาชิมกันว่ามันจะเปาะไหม อีกที อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ทุกคนอร่อยจริงๆ